แน่นอนแหละครับเราก็ต้องมามองถึงอนาคตของทาง HONOR แหละครับว่าการเข้ามาทำการตลาดในไทยนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าทำการตลาดในระดับ global นะครับว่าจะเป็นไปในระดับไหนนะครับทิศทางไหนก็ต้องมารอลุ้นกันแหละครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วทาง HONOR เนี่ยมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำ innovation ให้ได้ดีมากกว่าการทำแค่การตลาดนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราได้เห็นถึงทัศนคติดีๆนะครับของเจ้าของแบรนด์นะครับที่มองไปถึงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีอ่ะให้สมาร์ทโฟนเครื่องนึงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การใช้งานทั่วไปอ่ะมันสามารถทำให้คนใช้เนี่ยสุขภาพดีที่สุด และก็ที่สำคัญคือมี innovation มีเทคโนโลยีทุกอย่างเป๊ะเหมือนกันกับตัวรุ่นอื่นๆหรือดีกว่าตัวรุ่นอื่นนี่คือแบรนด์ HONOR นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการที่ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมแบรนด์ HONOR ถึงถิ่นเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZZT I ZIXZESTER อยู่กับผมนายแฟมครับ ในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถือโอกาสดีมากๆครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไปบุกเยือนโรงงาน HONOR นะครับที่เซินเจิ้นประเทศจีนนะครับ ก็โอ้โหอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยน่าเสียดายอยู่นิดนึงที่ผมอาจจะทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ แล้วก็ถ่าย footage มาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยอย่างไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นไข้ไซนัสนะครับ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวด้วยเนาะโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับ แต่ว่าในวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหลังจากที่ไปเยือนโรงงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเผยเบื้องหลังความสำเร็จของ HONOR ดีกว่าครับว่าจากแบรนด์ลูกของทางหัวเว่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็โหเรียกได้ว่านานอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันนานไม่สำหรับผมอาจจะไม่ค่อยได้นานมากนะ แต่ว่าเราได้เห็นแบรนด์ HONOR เติบโตมาเนี่ยหืมตอนนี้ผมว่านี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่นับได้ว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ แต่ว่าทางผู้บริหารของ HONOR เองเนี่ยก็มองว่าเขาจะประสบความสำเร็จให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็เขามองไปถึงตลาดที่ใหญ่มากกว่านี้แน่นอน ในวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ หลังจากที่ไปเยือนโรงงาน HONOR นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงหน่อยก็อาจจะเป็นหลังจากที่ HONOR ได้เข้ามาทำตลาดในไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น HONOR เก้าสิบ เนาะก่อนหน้านี้นะครับในปีที่แล้วนะครับ ตัวนั้นก็น่าสนใจมากๆครับ ทั้งในด้านของความแข็งแรงทนทาน ทั้งในเรื่องของกล้องที่เลือกที่จะจัดเต็มในเรื่องของความละเอียดกล้อง แล้วก็กล้องเนี่ยทำได้ดีมากใน rate ราคาหมื่นนิดๆนะครับในตอนนั้นก็น่าสนใจมาก ล่าสุดเปิดตัว Magic วี ทู แล้วก็ตัว HONOR Magic หก Pro นะครับสองรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นการสานต่อความสำเร็จจากที่เปิดตัวในประเทศจีนแล้วก็มาเปิดตัวในไทย เรียกได้ว่ากระแสตอบรับก็ดีมากเช่นกัน แล้วก็ในส่วนความน่าสนใจของตัวเครื่องเอง ก็น่าสนใจมากอย่างตัว Magic หก Pro นะครับของทาง HONOR เนี่ยก็กวาดรางวัล ดี เอ็กซ์ โอ Mark ไปถึง ห้า รายการเลยนะ ผมมองว่าเฮ้ย HONOR ในรอบนี้นะครับที่มาทำการตลาดในไทยเนี่ยเรียกได้ว่าคู่แข่งหลาย ๆ เจ้าก็น่าจะมีหนาวอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยชื่นชม HONOR อยู่อย่างหนึ่งว่าเออเขาเลือกเน้นไปที่เรื่องของการทำให้คุณภาพของตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันดีมากที่สุดนะครับไม่ว่าเขาจะยัดเทคโนโลยีในส่วนของทำให้ การใช้งานหน้าจอเนี่ยมันไม่เมื่อยล้าอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงทนทานของตัวสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยเลือกจะชูจุดเด่นความแข็งแรงของตัวสมาร์ทโฟนหลายๆค่ายเนี่ยไม่ค่อยได้แบบว่าให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่ทาง HONOR เนี่ยก็เลือกที่จะเอาตัว เอ็กซ์ เก้า บี คุณสามารถไปทุบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันทำได้ถึงขนาดนั้นแล้วเขาเลือกที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของเขาเนี่ยให้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานของ customer ของเขาให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่าส่วนตรงนี้ผมก็ค่อนข้างชื่นชมกับทาง HONOR มากๆนะครับในส่วนแรกที่อยากจะพูดถึงนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของรายการผลิตนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับการผลิตในโรงงานเองก็ตามทีม อาร์ แอนด์ ดี นะครับพนักงานต่างๆงานวิจัยศูนย์วิจัยที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอย่างตัวบริษัท HONOR เองเนี่ยก็มีพนักงานมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับณปัจจุบันแล้วก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาอย่าง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยก็จะมีเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี Camera เองโดยตรงนะครับอันนี้ผมก็เข้าไปดูแล้วก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าเขามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ส่วนตรงเนี้ยโดยเฉพาะเลยนะอย่างเช่นการ test ระบบโฟกัสต่างๆนะครับว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้โฟกัสมันดีมากที่สุดนะครับหรือในเรื่องของค่าของสีอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตัว ห้าพันหกร้อย เคลวินไปถึง หกพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย เคลวินอะไรเงี้ยต้องมีการแบบวัดทรงวัดแสงแล้วก็มีเครื่องของทาง ดี เอ็กซ์ โอ Mark มาเพื่อวัดแสงเองโดยเฉพาะตรงนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับรวมไปถึงการจำลองสถานการณ์ในการถ่ายภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ้ยสั่นๆอยู่ถ่ายยังไงนะครับการแบบเอามือถือไปถ่ายแบบเร็วๆนะครับให้มันโฟกัสไวๆผมก็มองเห็นถึงการที่ว่าเออเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับหลังจากไปดูงานมาแล้วก็ส่วนในอุปกรณ์ในสายการผลิตของทาง HONOR เองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องจักรเนี่ย HONOR เป็นคนพัฒนาเองเลยนะอันนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับเพราะว่าบางเครื่องที่ผมได้เข้าไปในโรงงานที่ผลิตอย่างตัว HONOR Magic นะครับล่าสุดอย่างตัว HONOR Magic หก ที่เป็นของทาง Porsche Design นะครับอันนั้นก็จะมีรายการผลิตที่โอเคอาจจะมีเรื่องของการดีไซน์เข้ามาตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีเรื่องของงาน คิว ซี ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเลยต้องแบบสร้างตัวเครื่องของเขาเองมาโดยตรงนะครับซึ่งก็จะทำให้การผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะมีการ คิว ซี มากขึ้นกว่าเดิมปกติเวลาเรา คิว ซี อะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะ คิว ซี ไม่ค่อยเยอะมากเนาะแต่ว่าทาง HONOR ครับเรียกได้ว่า คิว ซี แล้วก็ยังมี คิว ซี อีกนะครับคือมันมีเรื่องของรายการผลิตที่ซับซ้อนมากกว่านี้ผมก็อยากอธิบายให้ฟังนะแต่ว่าในเบื้องต้นผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าเริ่มต้นมาด้วยการทำบอร์ดก่อนนะครับแบ่งบอร์ดออกมาเป็นสองชิ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆแล้วก็ต้อง คิว ซี บอร์ดก่อนนะ คิว ซี บอร์ดเสร็จถ้าบอร์ดมีปัญหาก็กลับมา คิว ซี ใหม่ คิว ซี ใหม่ คิว ซี ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้สมาร์ทโฟนเครื่องนึงเนี่ยออกมาดีมากที่สุดถ้ามันไม่ดีเขาก็จะเก็บไปดูว่าเออมันติดตรงไหนมันมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยผมว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมากที่ HONOR ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ทาง HONOR เนี่ยมีแจ้งไว้ด้วยในตอนที่เข้าไปโรงงานเนี่ยดูแล้วเนี่ยตอนแรกผมมองว่าเฮ้ยดูเขามีการ คิว ซี มีการตรวจสภาพเครื่องตลอดนะครับมีการแบบเช็คว่าเออมันเครื่องมันจะมีปัญหาตรงไหนไหมต้องมีการ test ทั้งรูปแบบของการใช้เครื่องจักรแล้วก็ทั้งรูปแบบของคนที่ต้องมา test เองอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีการ คิว ซี บ่อยมากแต่ว่าเขาสามารถผลิตสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเนี่ยทุกๆ ยี่สิบแปดจุดห้า วินาทีเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเร็วมากๆนะสำหรับผมเนี่ยกับการ คิว ซี ในความแบบ ละเอียดขนาดนั้นนะนะอืมก็โดยรวมนะครับสำหรับผมตอนที่ไปทัวร์โรงงานผมมองว่าเฮ้ยเจ๋งมากอันนี้ส่วนตัวเลยเจ๋งมากนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง HONOR ที่กล้าให้เราเข้าไปดูลึกขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็มีทั้งเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เขาก็จะแบบว่าเออให้ความสำคัญเหมือนกัน เราต้องสวมเสื้อผ้านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายมาให้เราดูจาก footage ได้นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยที่ทาง HONOR ก็ให้ความสำคัญเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น อี เอส จี นะครับที่ก็จะมุ่งมั่นสู่ความยั่งยืนนะครับ ลดการใช้สารและก็วัสดุอันตราย ตอนนี้ลดลงไปถึง สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ตันเลยนะครับ แล้วก็มีการรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ตันนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทาง HONOR เนี่ยก็จะผลักดันให้สามารถใช้งานพลังงานแบบหมุนเวียนได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกโรงงานหนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยเขาให้ความสำคัญกับผู้บริโภคมากจริงๆนะครับ อย่างตอนที่เราได้จับเครื่อง test มาใช่ไหมสมมติแบบเขาบอกว่าเฮ้ยคุณคุณลองจับดูไหมคุณลองแบบใช้งานดูไหมสมมติตอนนั้นเราผมใช้งานไปแล้วผมแค่เอาตัวแบบนิ้วเนี่ยไปสัมผัสแค่ตัวเครื่องนิดหน่อยนะครับเขาก็มองว่าเออตรงเนี้ยต้องเอาไปส่ง คิว ซี ใหม่เผื่อเครื่องมีปัญหาหรือแบบว่าคือพูดง่ายๆว่ามันต้องเปลี่ยนนะครับมันต้องเปลี่ยนเครื่องเนี้ยใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหแบบเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากแล้วผมมองว่าเฮ้ยโอ้โหเขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆนะครับ คือหลังจากที่ไปดูเบื้องหลังมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะครับ ไปทั้งสัมภาษณ์ของผู้บริหารเองนะครับ แล้วก็มองไปถึงว่าเฮ้ย action ที่เขาทำมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาใส่มาในตัวเครื่องเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีในอนาคตที่เขากำลังจะเล็งพัฒนานะครับ อย่างทางผู้บริหาร HONOR เนี่ยเขาก็มองไปถึงว่าเออแบรนด์เขาเนี่ยจะอยากจะให้มันเป็นระดับถึง global เลยนะ จะเป็น HONOR ที่ทุกคนรู้จักกันเหมือนหัวเว่ยในตอนสมัยก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่า HONOR เนี่ยมันคือแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่คุณมี Google Mobile Service แต่หัวเว่ยไม่มีอะไรแบบเนี้ยใครที่มองว่าเฮ้ยอยากใช้สมาร์ทโฟนที่คล้ายๆกับหัวเว่ยหรือบางทีในเทคโนโลยีบางเทคโนโลยีเนี่ย HONOR เป็นคนผลิตเองเป็นคนจัดการเองเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ HONOR น่าสนใจกว่าหัวเว่ยด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย HONOR ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ innovation แล้วก็การแก้ปัญหา pain point ของลูกค้าด้วยนะครับอย่างเช่นเฮ้ยเราปวดตาเวลาเล่นโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะแก้ปัญหาส่วนนี้โดยเฉพาะเลยว่าเออจะทำยังไงให้ตัวหน้าจอแข็งแรงก็แข็งแรงมากแล้วนะเพราะเวลาเราทำตกเนี่ยมันก็แตกใช่ไหมอันนี้ก็แข็งแรงแล้วหน้าจอเนี่ยเวลาเราใช้งานนานๆมันก็ปวดตา อันนี้ก็แก้หรือคนที่ใช้แบบมือถือจอพับได้เนี่ยโหพับไปนานๆก็กลัวว่ามันจะเยินมันจะพังอะไรอย่างเงี้ยก็มี HONOR Magic วี ทู นะครับที่แบบความแข็งแรงในระดับเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในยานอวกาศเลยอะไรแบบเนี้ยผมว่าก็เป็นอะไรที่ทาง HONOR เนี่ยให้ความสำคัญมากๆ หรืออย่างตัว HONOR Nano Crystal Shield นะครับที่แบบมีการรองรับจาก เอส จี เอส ที่ได้ถึง ห้า ดาวเลยนะ ซึ่งมันตกปุ๊บเนี่ยมันยังไงก็ไม่แตกอะครับพูดง่ายๆเลยว่าแบบคือมันแตกแหละ แต่มันก็แบบว่ามันต้องแบบแรงมากๆนะคือคุณสามารถแบบไปทุบแตงโมไปทุบอะไรก็ได้นะครับหรือคุณปล่อยมันลงไปเลยไม่ใช้เคส ไม่ใช้อะไรก็ปล่อยไปเลยครับหน้าจอไม่แตกแน่นอนในแบบเนี้ยก็เป็นอะไรที่เขากล้าการันตีแล้วเขาก็ให้ความสำคัญมากๆนะครับในส่วนนี้ก็ทำให้คนที่เป็นลูกค้าของทาง HONOR เองนะครับหรือตัวผมเองที่เป็นนักรีวิวก็รู้สึกว่าเอ้ยส่วนเนี้ย HONOR ให้ความสำคัญมากไม่แปลกที่ทำไมเขาถึงกล้าเปิดโรงงานให้เราไปเยี่ยมชมขนาดนี้ นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แน่นอนนะครับกระแสปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยเริ่มจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วเนาะทาง HONOR เนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เอ ไอ ด้วยเหมือนกันนะครับว่าเขากำลังจะมีการเอา เอ ไอ เข้ามาในตัวเครื่องนะครับหลังจากที่จะมีการอัปเดต HONOR ในรุ่นถัดๆไปนะครับหรือรุ่นปัจจุบันที่คุณกำลังใช้อยู่เนี่ยรอได้เลยหรือปัจจุบันจริงๆอาจจะมีแล้วด้วยนะครับไปอัปเดตกันได้นะครับจริงๆมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้ไว้มีโอกาสจะเอามาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งในส่วนของ เอ ไอ ของทาง HONOR นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างอัจฉริยะมากๆเขามีแบบ อาร์ แอนด์ ดี เอ ไอ โดยเฉพาะด้วยนะครับก็ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับจริงๆแล้ว เอ ไอ ของเขาเนี่ยก็ทำงานร่วมกันกับ Google ด้วยนะอันนี้ก็แน่นอนครับใครที่อยากใช้มือถือที่แข็งแรงทนทานสเปคดีๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงปัจจุบันเนี้ยเขาทำการตลาดเต็มที่ในไทยนะครับใครที่กังวลเรื่องศูนย์บริการกังวลเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับคุณสามารถเดินเข้าไปศูนย์บริการที่ไหนก็ได้แน่นอนในอนาคตแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับศูนย์บริการของทาง HONOR นะครับนอกเหนือจากนั้นผมก็อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์อื่นๆนะครับที่ไปจีนมาเนาะพอไปจีนมาแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่าเซินเจิ้นเป็นมากกว่าเซินเจิ้นที่เราเข้าใจกันแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้เซินเจิ้นเนี่ยทั้งเมืองเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยรถยนต์ อี วี นะครับ อี วี นี่คือเต็มมากแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เห็นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการจัดการของทางเซินเจิ้นเองนะครับเราได้เห็นถึงความปลอดภัยที่เขาเล็งเห็นเป็นความสำคัญมากๆนะครับคุณต้องรัดเข็มขัดนะถ้าคุณอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบแม้กระทั่งรถบัสคุณก็ต้องรัดเข็มขัดนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยในไทยเราก็ให้ความสำคัญนะแต่เขาจะเข้มงวดมากกว่าแล้วก็ผมไม่ค่อยเห็นรถมอไซค์ที่เป็นแบบพวก Honda Yamaha อะไรแบบนี้เลยไม่มีนะครับที่นู่นก็จะเป็นพวกรถมอไซค์ไฟฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคันเล็กๆนะครับที่สามารถขึ้นบันไดได้อะไรอย่างเงี้ยเจ๋งมากนะครับเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมีโอกาสก็อยากจะไปเยือนที่จีนอีกนะครับใครที่อยากจะให้ผมไปเยือนโรงงานไหนอยากจะให้ผมไปบุกจีนในเรื่องไหนเรื่องไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่า ZZT I ZIXZESTER ก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆที่นอกเหนือจากเทคโนโลยีฝั่งของ ไอ ที นะครับก็จะมีในเรื่องของ อี วี เข้ามาด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาล่ะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นรูปแบบใหม่ที่หลายคนน่าจะแปลกตาแปลกหูกันไปบ้างนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ดูจบถึงวินาทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่า HONOR ใจกล้ามากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง HONOR มากๆที่เลือก ZZT I ZIXZESTER เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็กล้าอธิบายในส่วนว่าเออตรงเนี้ยเราต้องการอยากจะทำยังไงเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโรงงานข้างในเป็นยังไงบ้างส่วนตัวผมเองนะครับประทับใจมากๆนะครับยังไงก็ตามนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จัก HONOR อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆว่าแบรนด์ HONOR ก็เพิ่งทำการตลาดในไทยได้ไม่นานมานี้นะครับก็ฝากแบรนด์ HONOR ไว้ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายๆคนนะครับในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีการสปอนเซอร์แยกออกมาโดยเฉพาะนะครับเขาแค่แบบพาผมไปเยี่ยมชมที่โรงงานเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ตามฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนและยังไม่รู้จักแบรนด์ HONOR ก็ฝากแบรนด์ HONOR ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆถัดๆไปของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกคนครับสวัสดีครับ